สงกรานต์ โผล่คอมเมนต์ดาราสาวโพสต์ภาพย้อนวัยเด็กเปิดตัวแล้วมั้ยแบบนี้ ร่วมย้อนภาพวันเด็กกับเขาด้วย มาย ณภัสสิ นักแสดงสาวสวยกับความน่ารักของหมวยวัยเด็ก พร้อมแคปชั่นเมื่อหมวยยังเด็ก แฮชแท็ก Happy Children Day นะคะทุกคน ความน่ารักน่าเอ็นดูย้อนภาพวัยเด็กน้อย นอกจากคนในวงการอาทิ วิววรรณรส เบนซ์ปุณยาพร เป็นต้น และแฟนคลับแห่ชมสวยน่ารักมากตั้งแต่เด็กเลย แถมงานนี้ทำเอาสงกรานต์เตชะณรงค์อดไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยว่า ปั้มปั้มเปิดเปิดแต่เด็ก ด้านสาวไม้ก็ตอบกลับมาด้วยเช่นกันว่ารู้ได้ไงคะ เรียกว่าค่อยๆเปิดตัวกันค่อนข้างชัด ความสัมพันธ์ผ่านคอมเมนต์กลางโซเชียลแล้ว แฟนๆเข้ามาแซวด้วย อาทิ ปั้มปั้มเปิดเปิดแต่พอได้คุยกับเธอดันตกหลุมรักเฉย เอ็นดูใครก่อนนี้นะ แซว เป็นต้น ด้านหนุ่มสงกรานต์เองก็แชร์ภาพตัวเองในวัยเด็กลง ไอ จี Story เช่นกัน ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ